วันแม่อย่างเงี้ยหนูเห็นเพื่อนไหว้แม่หนูไม่เคยได้ไหว้เลย หนูหนูคุยกับแฟนตลอดแบบว่าอยากเจอแม่ว่ะเห็นคนอื่นเห็นแม่กอดแม่อย่างเงี้ยหนูก็อยากแบบเจออยากบอกว่าเออเรียนจบแล้วนะอยากเอาใบจบให้แม่ดูเหมือนคนอื่น หนูอ่ะอยากตามหาแม่คือที่หนูรู้มาจากคนแถวบ้านอ่ะ เขาบอกว่า แม่หนูอ่ะไปตั้งแต่หนูสองขวบ
ครับ
แล้ว คนในบ้านหนูอ่ะเขาเล่าให้ฟังว่า แม่หนูอ่ะเขามีมีแบบเหมือนแฟนใหม่หรือแล้ว หนูก็ ฟังจากคนในบ้านอย่างเดียวแล้วพอนี้หนูไปได้ยินจากคนแถวบ้านเขาเล่าว่าย่าหนูอ่ะหนูไม่ได้ว่าย่าหนูนะแต่ย่าหนูอ่ะเขาเหมือนว่าแบบใช้แม่จนแม่หนีออกไปอะไรแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
แล้วคนแถวบ้านเขาบอกว่าเขาเจอแม่ล่าสุดที่บ้านชุ้งหนูก็ไปตามหาแต่ว่าตามหาไม่เจอเพราะว่าหนูไม่เคยเห็นหน้า
บ้านชุ้งนี่คืออำเภอเหรอครับหรืออะไร
ใช่ตำบลบ้านชุ้งอำเภอนครหลวงจังหวัดอยุธยา ก็
โอเคต่อเลยจ้ะ
มีคนแถวบ้านเขาเจอ หนูก็ไปกับแฟนไปตามหาเพราะว่าแฟนก็บ้านอยู่นครหลวงเหมือนกัน
อือหือ
หนูก็ไปตามแต่ไปถามคนแถวนั้นว่ารู้จักคนชื่อหญิงไหม เนี่ยชื่ออาริสานะนามสกุลพัพพารัตน์อะไรแบบเนี้ยเขาก็บอกว่า ไม่มีนะไม่รู้จักอะไรแบบเนี้ย หนูก็พยายามจะถามแม่ แม่ไม่ใช่แม่แท้ๆนะคือย่าแต่หนูเรียกแม่หนูพยายามจะถามเขาเขาก็เหมือนว่าปฏิเสธอะแบบว่ามึงจะถามทำไม กูเกลียดมันอะไรแบบเนี้ย แล้วหนูก็ถามพ่อพ่อก็เหมือนว่าบ่ายเบี่ยงแบบว่าพอหนูถามเรื่องแม่หรืออะไรเงี้ยพ่อก็เปลี่ยนเรื่องไม่ค่อยอยากจะพูด ก็มีครั้งนึงหนูแบบไปขโมยใบ ใบเกิดอะไปถ่ายเอกสาร
ไม่ไป
แล้วก็เอาแบบเลขบัตรประชาชนอะไปถามที่นครหลวงเพราะว่ามีคนเคยเจออะไรแบบเนี้ยเผื่อเขาย้ายบ้านมาอยู่อะไรแบบเนี้ย
อืมอืม อืมอืมอืม
แต่เขาก็บอกว่าไม่มีอะไรเงี้ย แต่ในใบเกิดอะ บ้านเลขที่เขาอะอยู่ที่บ้านชุ้ง
โอเคน้องฝ้ายเดี๋ยวนะในใบเกิดระบุชื่อนามสกุลคุณแม่ระบุเลขสิบสามหลักระบุที่อยู่
ใช่ ใช่
โอเค
แต่เจ้าหน้าที่ทะเบียนราษฎร์เนี่ยนะที่หนูไปถามเขาเขาบอกไม่เจออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เขาบอกว่าย้ายออกไปแล้วอะไรแบบเนี้ย
อ๋อเจอชื่อเจออะไรแต่ว่าไม่มีไม่ได้อยู่ในบ้านเลขที่นั้นแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
อื ม แต่เขาแต่หนูก็ไม่ได้คำตอบอะไรมากไปกว่านี้
ใช่หนูก็พยายามหาแต่หนูรู้จากพ่อว่าแม่เป็นคนที่สวยแล้วก็หน้าคมหนูรู้แค่นี้
อือหืออือหือแต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแน่นอนใช่ไหม
ใช่
ครับผม
เพราะว่าคนแถวบ้านหนูอะเขาก็บอกว่าแม่เขา
มันเป็น
เล่ร่อนไปทั่วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอายุประมาณเท่าไหร่จ๊ะเขาบอกไหมคุณแม่
แม่น่าจะประมาณ พ่อหนูสี่สิบห้าแม่ก็จะประมาณสี่สิบสามสี่สิบสองอ่ะ
อ่าโอเคสี่สิบกว่าเนาะ
อือหืออือหือ
หนูเคยมีรูปถ่ายแต่ว่าย่าเอาไปเผาทิ้งแล้ว
อ๋อสงสัย
ตั้งแต่หนูจำความได้หนูก็ถามคนในบ้านมาตลอดว่าแม่หนูเป็นใครหนูอยากเจอแม่เพราะว่าเวลาวัน วันแม่อย่างเงี้ยหนูเห็นเพื่อนไหว้แม่หนูไม่เคยได้ไหว้เลย หนูหนูคุยกับแฟนตลอดแบบว่าอยากเจอแม่ว่ะเห็นคนอื่นเห็นแม่กอดแม่อย่างเงี้ยหนูก็อยากแบบเจออยากบอกว่าเออเรียนจบแล้วนะอยากเอาไปจบให้แม่ดูเหมือนคนอื่น แต่หนูก็พูดว่าเออแม่มึงไม่เคยตามหามึงมึงจะตามหาแม่ทำไมหนูก็เลยบอกว่าเออมึงอ่ะมีแม่มีพ่อมึงไม่รู้หรอก
อืม
ก็แบบว่า ถึงเขาไม่ตามหาเราแต่เราก็อยากเจอแม่ครั้งหนึ่งในชีวิตอะก็อยากเห็นแม่
อืม ทุก
เพราะว่าแม่อุ้มท้องเรามาตั้งเก้าเดือนเราก็อยากเจอแม่หนูก็แบบอยากบอกแม่ว่าถ้า มีสิทธิ์ได้มาหาหนูหรือว่าก็อยากเจอหนูเหมือนกันให้แม่ติดต่อหาเฟซหนูก็ได้หรือว่า โทรหาเบอร์หนูติดต่อหนูอยากเจอหนูอะไรแบบเนี้ยก็ทักมาก็ได้เพราะว่าหนูก็ตามหาเขาตลอด